เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะไปบุกแคมป์คนอื่นเช่นเคยนะ นี่ เดี๋ยวนี้บอกเลยครับ ว่าคนก็น่าจะเริ่มสร้าง
I've got a crack here for opening homestead gates.
บ้านเก่งๆเลยนะ อาจจะมีน้อยครับบ้านที่แบบว่าเราจะปล้นแล้วก็อยู่ได้นานๆเนี่ย แต่ก็มาเดี๋ยวเราก็จะลองไปหาดูครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าผมจะรอดไหม นี่ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเลยนะ อันนี้ก็ตา แรกเลยครับ
You're in the enemy camp.
คนก็อาจจะยังแบบ
Pick a homestead with weak defenses.
ไม่เตรียมตัวไง
Hack the gate.
บางทีตอนที่ผมไป บ่อยๆเนี่ยคนก็แบบจะรอรับมือนะ
Find the locker and destroy it.
ไป บุกแป๊บเดียวนี่คือโดนล่าแล้ว
Good luck!
แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปครับอะไรก็น่าจะพอเล่นได้อยู่ เดี๋ยวมาว้าหาบ้านกันครับ ไม่รู้ว่าจะมีบ้านดีๆเปล่านะ แต่มันก็ต้องมีเลยครับ เลยก็ต้องหากัน มา เดี๋ยวมาเขตนี้ก่อนนะ บ้านมันก็เยอะดี มาละ แล้วเขตนี้เนี่ยจะมีบ้านดีๆให้เราบุกไหม แล้วก็ต้องหาบ้านที่แบบว่า เฮ้ย อันนี้ผมว่าน่าจะเล่นได้นะ ดูดิ มาดูเพดานข้างในแป๊บหนึ่ง ผมว่าน่าจะเล่นได้อะ เพราะว่าผมก็จะปีนเพดานครับ แล้วก็จะไปเล่นห้องใต้หลังคานะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็เริ่มสร้างบ้านเก่งครับ เขาก็ไม่มีแบบว่า ไม่ค่อยมีที่ให้เล่นเลยอะ นี่ ปกติผมเล่นไปนี่คือมันจะมีบันไดที่แบบว่ามันบั๊กนะ เราทำลายไปปุ๊บนี่คือมันจะตามมาไม่ได้ครับ แต่คนก็เริ่มรู้ละ เริ่มที่แบบว่าจะไม่สร้างบันไดแบบนั้นละ ก็เหมือนกับว่าจะแก้ทางผมเลย แล้วก็จะเล่นยากหน่อย แต่ก็มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าบ้านนี้เนี่ยเราจะปีนขึ้นไปในไอ้นี้ได้ปะ ในห้องใต้หลังคาเนี่ย RICHMAN SHOP โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆ สามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ ยู ไอ ดี พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย และพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุด สิบ เดือน จะเติมหนักแค่ไหนก็สบาย เติมคุ้ม เติมไว เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปเลยครับ ประตูนี้มันก็จะเปิดให้นะ นี่ ส่วนบันไดนี่คือเราก็ยิงได้ครับ แล้วก็ยิงไป คนที่ตามมาเนี่ยจะได้แบบว่าตามมายากๆหน่อย มันก็จะได้ใช้เวลานะ แล้วก็พังไป อะไรที่ถ่วงเวลาได้นี่คือเราก็ยิงไป แล้วก็จะได้อยู่นานๆหน่อย มา เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปบนสูงสุดเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะไล่ตามมานะ ซึ่งเราเจอแบบหลายๆคนที่คือไม่รอดแน่นอนอ่ะ เฮ้ย เอาว่า และดูดิผมเจออะไรเนี่ย เอาเว้ย ผมเจอม้าเขียวครับ แล้วซึ่งม้าตัวนี้เนี่ยมันก็สูงนะ หัวมันก็เกือบจะติดเพดานเลยครับเนี่ย อย่างนี้เราก็สามารถโดดได้นะ แล้วก็ขึ้นไปบนเพดานได้อะ โอเค เดี๋ยวมาลองดู ได้ปะผมว่าน่าจะได้นะดูดิมาแล้ว ทีนี้เราก็แค่ยืนขึ้นครับฟึบเรียบร้อย แล้วก็โดดขึ้นมาดูดิ แล้วก็ขึ้นมาเลยครับหลังจากที่เราขึ้นแล้วก็ทำลายไปนะ ทีนี้คนก็จะตามมาไม่ได้เลยครับและเราก็จะอยู่ห้องใต้หลังคาเนี่ย แล้วดู ดิเราขึ้น
Well done on destroying the locker.
มาก็เจอตู้ อาณาเขตเลยนะ
Now get out of there and bring me the camp defense map back.
อย่างนี้ก็ เข้าทางเลยครับผมมาตาแรกก็ได้ตู้มาแล้วโอเค เดี๋ยวเราก็ต้องทำลายพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็จะได้แบบคนมาก็จะได้ยืนยากๆหน่อย แล้วก็ทำลายไป แล้วก็ปาระเบิดไป จะได้พังเยอะๆ ตอนนี้มีคนมาเลยนะมีจุดสีแดงอยู่ในมินิแมปเลยครับเราก็ต้องรีบหน่อย แล้วก็ยิงไป เอาให้พังเยอะๆ เฮ้ยดูดิมาแล้ว นี่ไง แต่ผมว่าผมยิงยากหน่อยว่ะ บ้านนี้แบบเพดานข้างบนมันก็จะต่ำนะเฮ้ย ตายเลยครับเฮ้ยแล้วก็รอดไป เกือบแล้วไง แล้วก็เอาระเบิดไปกิน นี่ไม่โดน ยิงต่อครับตอนนี้ผมจะเอาเพดานชั้นนี้ให้เป็นรูหมดเลยนะถ้าคนขึ้นมาก็จะได้เดินยากๆครับ ต้องมีแบบว่ามีทรงตัวหน่อย นี่ แล้วก็ทำลายไป เดี๋ยวผมว่าผมต้องเปิดว่ะ แล้วก็ยิงเปิดเลยนะ จะได้ไปดูข้างบนครับว่ามีคนล้อมบ้านไหม เพราะว่าในห้องใต้หลังคานี่คือมันแคบมากอ่ะ เฮ้ย ประตูหน้าบ้านนี่คือเปิดรอครับมีคนปะน่ะ ข้างหน้าเรามีคนครับแล้วก็เจ็บแล้วเฮ้ย เกือบร่วงนะ แต่ก็หลบไปแล้วอย่างนี้ก็เอาระเบิดไปกิน โอ้ย ใจเย็นโอ้โห โดนสไนครับดีที่เลือดผมเต็มนะไม่งั้นก็ได้จะร่วงครับ แล้วก็ต้องระวังตัวหน่อยละ โอ้ยโหเกือบตาย แต่ก็รอดไว้ได้ครับ อย่างนี้ก็ต้องตามด้วยระเบิดนะ แต่ว่าเสียงมาว่ะ เสียงฉีดยานี่คืออยู่ใกล้ๆเลย เอาระเบิดไปกิน เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนกับว่ามันจะตามอยู่นะ มาแล้วโอ้โห ตอนนี้เริ่มหลายคนเลยว่ะ ตอนนี้กำลังเสริมเริ่มมาเลยครับ อะไรวะตอนนี้เริ่มปาระเบิดมา แต่ว่าถ้าหลายคนเนี่ยแล้วก็ปาระเบิดมานี่คือผมมีโอกาสตายนะ อย่างนี้เราก็ เราก็ต้องจุกหน่อย เอาระเบิดไป เฮ้ยดูดิตอนนี้ก็มีคนใช้เชือกนี้ครับ จะปีนขึ้นมาแล้วสินะ เอาว่าเฮ้ย อะไรก็ดูดิระเบิดมาไม่พักเลย หอ อะไรก็มีป้อมปืนไฟด้วย วะ ชิบหายแล้วเลือดผมน้อยมาแล้ว นี่อะไรก็ตายไปผมนี่เกือบร่วงครับ จังหวะที่มันมานี่คือเลือดผมน้อยนะดูดิ โอ้โห เลือกเวลาขึ้นมาได้ถูกจริงๆ เกือบร่วงแล้วไงเราโอเคแต่ก็ยังรอดอยู่ครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นไอ้กับระเบิดดีกว่านะ มีเชือกแล้วยังไง วะ วิธีแก้ทางครับถ้ามีเชือกเนี่ยเราก็ใช้อย่างนี้เลย แล้วก็วางฟึบดูดิแค่นี้ก็จะขึ้นมาไม่ได้แล้วนะ จังหวะเมื่อกี้นี่คือผมไม่ได้ตั้งตัวไงตอนที่ขึ้นมาเนี่ย นี่ แต่ว่ารอบนี้ถ้าขึ้นมานี่คือโดนแน่นอนครับมาแล้วดูดิ นี่ไง และก็ร่วงไป แค่นี้แหละครับ แล้วเราก็รอต่อนะ บอกเลยว่า skill ระเบิดนี่คือผม up level max อะ นี่ถ้าโดนนิดเดียวนี่คือน่าจะร่วงอะเฮ้ยมาแล้ว และก็ร่วงไปโอ้โหผมต้องออกแล้วว่ะมีเสียงขึ้นมา ไปไหนเลยวะอย่าบอกว่าตกลงไปนะ โอเค วางกับระเบิดต่อ เอาว่าเฮ้ยเสียงมาแล้ว แล้วก็บึ้มต้องอย่างนี้ แล้วก็ร่วงไปอีกครับ บอกเลยว่าผมอยู่วันนี้นี่คือได้ยาวๆอ่ะ แต่ว่าเพดานนี่คือหลายครั้งเป็นรูหมดละ ถ้ามีคนเล่นสไนหลังบ้านผมน่าจะตายอ่ะ แต่ก็มา จังหวะนี้เราก็ต้องถ่วงเวลาก่อนครับให้มันขึ้นมาไม่ได้นะ โห โอ้ยโอ้โห ชิบหายละ ตอนนี้เพดานเป็นรูครับ เหมือนกันที่ตายแน่มาแล้ว เป็นไงล่ะเรามีเพื่อนคู่ใจเฮ้ย โอ้โห โหมาไม่พักเลย วางกับระเบิดหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้นี้ขึ้นมาสามคนเลยนะเอาเรื่องจริงว่ะคนแรกนี่คือโดนกับระเบิดครับคนที่สองก็ยิงได้นะแต่ว่าคนที่สามนี่คือตกรูว่ะ เพราะว่ามีรูเยอะไงจะทรงตัวยากหน่อย มาไหม อันนี้กับระเบิดพร้อม เกือบร่วงแล้วนะแต่ก็หลบไปก่อน เพราะว่า จังหวะนี้ยาวๆครับแล้วก็น่าจะคุมได้นะบนนี้เนี่ยถ้าขึ้นมาก็น่าจะโดนกับระเบิดนะ แต่ว่าที่ระแวงตอนนี้คือหลังคาบ้านนี้มันจะเปิดดูดิโอ้โห โอเค หลังคานี่เป็นรูหมดเลยครับถ้ามีคนเล่นสไนผมก็น่าจะเล่นยากหน่อยอะ แต่ก็ยังไม่มีคนไปล้อมบ้านครับ ก็ยังรอดอยู่นะ โอเค จังหวะนี้ป้องกันอย่างเดียวครับรอคนที่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เรายิงนะ เพราะว่ามันก็มีทางเดียวครับที่จะขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือทางที่เชือกนี้เลย โอ้ย โอ้โห โดนนะ ฉีดยาก่อนแล้วกัน มาแล้ว นี่ไง บอกเลยว่าขึ้นยากหน่อยนะ แล้วก็วางไปอีกแค่นี้แหละแล้วก็จะอยู่ได้ยาวๆ ถ้าขึ้นมาก็น่าจะโดนกับระเบิดนะ แล้วกับระเบิดก็แรงด้วยมาแล้ว มา โอ้ยโอ้โหแล้ววะเนี่ย ชิบหายแล้ว และผมร่วงครับโอ้โหและเพดานมาพังเลยตอนนี้เนี่ย มาแล้ว แล้วข้างล่างก็หลายคน แล้วจังหวะผมตกอย่างนี้แล้วเลือดน้อยด้วยเกราะหายเนี่ย จะรอดไหม เอออะไรก็ไม่รอดว่ะตกมานี่จบเลยนะเพราะว่าข้างล่างหลายคนอะ เอาเรื่องจริงแล้วมันพังได้ไงวะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้มีกับระเบิดเลยก็กับระเบิดไม่ระเบิดนะ แล้วก็น่าจะโดน damage ครับแล้วก็ส่งผลถึงเราเลยเนี่ย ก็เลยตกนะจังหวะมันได้โคตรดีเลย เอาจริงนี่คือผมไม่น่าตายเลยนะแล้วก็อยู่บนหลังคาแล้วแต่ว่ามันดันพังซะก่อนครับแล้วก็เลยตกลงมาเนี่ย จบจริง ตอนนี้มีคนรู้ครับว่าผมขึ้นไปยังไงเนี่ยก็นี่เลยขึ้นไปจากม้าสีเขียวเมื่อกี้เลยหัวมันก็เกือบจะชนเพดานอยู่เลยนะแล้วก็แค่ยิงเพดานครับมันก็สามารถขึ้นได้แล้วแบบเมื่อกี้เนี่ย เอาเรื่องแล้วเราก็อยู่ได้ยาวอยู่นะแต่ก็พลาดตรงที่ตกลงมาครับแล้วก็หนีไม่รอดเลยโอเคเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเราก็ค่อยเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละ